เป็นข่าวร้อนแรงประจำวันนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับความคืบหน้าคดีเจ้าของร้านดารุมะซูชินายเมธาชลิงสุขที่โดนข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินและพรบคอมหลังจากที่ขาย voucher 199 บาทแล้วก็บินหนีไปต่างประเทศปรากฏว่าวันนี้ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเจ้าตัวคอตกครับ หลังพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องฝากขังนายเมธาชลิงสุขเจ้าของร้านดารุมะซูชิผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่าจะหลบหนี นายเมธาถูกแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินและความผิดตามพรบคอมนะครับ โดยญาติๆได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นฝากขังแต่ศาลอาญาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของผู้ต้องหามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนโดยรู้ว่าไม่สามารถทำได้จริงจนทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากจึงเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จึงคุมตัวผู้ต้องหาส่งเรือนจำตามขั้นตอนต่อไปครับ